เด้อ
เอาอย่างเอา
กินข้าวกับหยังเนาะ
กินข้าวกับแกงหน่อไม้พี่น้องมาเด้อมาเด้อ
มาเด้อพี่น้องเด้อแกงหน่อไม้ฮ้อนๆข้าวเหนียวฮ้อนข้าวข้าวเหนียวก็ฮ้อนข้าวหุงก็ฮ้อนพี่น้อง
เอาเอา
มีทั้งข้าวเหนียวข้าวหุงมื้อนี้บ่าวผู้ไทมาอยู่บ้านแต่แล้วเนาะมื้อนี้
เอาไปกินน้ำน้ำไอ้มอดไป ไอ้มอดให้กินเด้อน้ำ
มาอยู่บ้านบ่าวผู้ไทเอง
ไปให้ไอ้มอดให้กินเอาไอ้มอดตั้งให้กินเด้อน้ำมันเด้อ
มาเอาน้ำสร้าง
ยังบ่ได้รีวิว
มาเอาท่อน้ำสร้างลง
สางพี่น้องเอาสางลงแล้วแล้ว
ลงซอยอีอีพ่อ เมื่อคืนนี้ฝนตกพี่น้องเอ้ย ไปการเขตกะได้บ่สองปิ้งบ่าวผู้ไทไปการเมื่อคืนนี่กะ
กินกินบ่
อย่าไปกินน้ำแง่ไม่ไม่ได้กินแน่เดี๋ยวน้ำเจาะนะ
อ่ะสบายดี กินข้าว
เอา เอา
มาทางพ่อเฒ่าก่อนนี่
อืม
มาสิ
มามา กินข้าวเด้อนี่เด้อ
อืม
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ฮ้อนๆนี่
อืม
อืมกำลังสิสดนี่นี่เนี่ย
ทำจุ แกงหน่อไม้ฮ้อนๆเห็นบ่น่ะ
อืม
อืม
อันน่ะ
บรรยากาศดีพี่น้องเอ้ยนี่
หนาวอยู่นี่
หลายคนกินแซ่บ
อ้าว
แกงเขาเป็นไหม
แน่บักอันนี้เยอะเอ้าอ้าว
อืม
บ่หาบ่มี
อ่าตัวอีจีนก็กิน น่ากิน
เอาตังอยู่ลุมบ่ได้วะเอาค่าเนี่ย
ไปไป
เรื่องเรียนเนาะ
เอาไปทางพี่
มามาเนี่ย
เออเอานั่งอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย
เต็งที่อุ่นบ่
ลุงก็จะมาเอา
สบายดีพี่น้องเอ้ยสบายดีเป็นทุกคนทุกคนทุกมองทุกบอนที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะพี่น้อง
ไปไปเด้อ เขาพี่ว่าไม่ถอยหยับมาสิ
ยืนกินไม่ได้ป่ะเนาะ
ยืดขึ้นแล้วล่ะ
นั่งกินยืนกินนั่ง
นั่งได้
ฟังอยู่
ขนาดนี้เนาะเนาะ
ฟังเฮาจุดเฮา
ไปประมาณแล้วแหละเอา
สามารถโลดพี่น้องเอ้ย กินหลายคนแซ่บพี่น้อง
สองผ่าคุณได้พี่น้องมันผ้าเดียวนะสองผ่า
ยังไม่
อืมจุบให้ยังมั้ย
มาบอก
แกง
ก็เครื่องมองใหญ่พี่น้อง
แกงหน่อไม้ข้าวหุงฮ้อนๆนี่
อธิบายได้ไหมเสียงไม่เอาเพื่อเชื่อ
เอาจะนางเชอพระคะเชอเจเฮ็ด เบิดครบเบิดนั่นแหละ
เป็นทำไมต้นเทียงพี่น้อง
แล้วไม่เอาทุกพูดแล้วสูงแต่ของมัน
ขาดคนหนึ่งเนาะ ครับ
ผู้หนึ่งผู้หนึ่ง
นะ
ตัวอย่างเงี้ย
จักไปใช่
เอาพูดกับปุ๊
ขาดสองคน
ตัวเท่านั้น
เราไม่กิน
ที่กินบ่
เรามาอ่านกันแล้วกันเรา
เราบ่มักปานใดดอก
เราที่เขาชอบเป็ดแล้ว
ตอกน้ำให้เป็ด
ชอบเป็ดน้อยเหรอ
เป็ดมันก็ได้ตลอดบ่
เป็นแล้วได้แม่
ซ้ำสิกินเป็ดแล้วเนาะขาย
เป็นเพื่อนเท่านี้
เป็ดกำลังตายภาพ
เป็ดกับใต้ผาพี่น้องเอ้ย
ตาย
เป็ดเป็นหยังใต้หยัง
เป็ดค่อยน่ะตายค่ะเอาหมูอีน่ะมาปิดนี่นะ
เอาเข้าไปได้
อืม หายฮุบอยู่เดี๋ยวนี้นะ
แกงหน่อไม้เป็นหม้อพี่น้องเบิ่งแรกพี่น้องโอ้
ไม่ได้เงิน
หม้อมึงใหญ่แกงหน่อไม้
มาแล้วเอา เบิ้งโทยจุดนั้นเป็นเหรอหมดมาเด้อ
โอ้เป็นโต้ย
อืมเบิดมา
เอาน้ำมันเขากินน้ำมัน
เห็นกันเบิดอยู่บ่พี่น้อง
เอา
ต้น แล้วหมอบริเป็นชายปะ แต่ว่าคือพวกไผ่
บ้านเฮาเนี่ยมันสด
มันมันอย่าง
เอานี่ไปใช่
แกงหน่อไม้สดแล้ววะ
บ้านอื่นก็สดอยู่ครับหน่อไม้เล็กน้อง
เป็นไม้สดอืม
เอา
เอาละหน่อไม้ธรรมชาติ
มันเป็นพวกไผ่
แล้ว
เรื่องอย่างไร
กู้ไม่ได้เพลเลย
ไปใช่นะไม่เอา เอา
ใช่แล้วเรื่อง
ฮะ
ใช่แล้ว
อยู่มานี่ได เอากินเอาแม่นมึงอย่าเฮ็ดอย่างนั้นมึงอย่าเอาโบกอันนั้นจ้ะเอาก้อน โบกง่ายก็ได้นะ
อย่าอะไรสิ
ย่าไปเด้อแซ่บย่า
อย่าละกินเอ้อกู
กินอีพูด อีพูดอีน้องกินเด้อ เอาน้ำมาใส่
น่าจะไปสอนนักเรียนเหรอ
ตักเอาลูกตามเด้อ มันจีน
ตาเด้อแสบตาเด้อ
แลมาหามึงไม่เห็นจีนเลยเหมือแล้วพวก
แสบตาเด้อ
คือจับมือ
แสบตาเด้อ
ไปใส่นี่สิวะเลยเนาะ พากันไปใส่เด้สิวะเลย
นี่แล้วมันก็เห็นแล้ว
แล่นไปหาโซนนายลงน้องบ่
ผักกระโดดเราพอดีจ้ำปลาเขาไอ้นี่ผักกระโดด
ตลกเนี่ย มาบอก
อืมจำปาเนาะคนนี้
กินกูมื้อนะ
เยอะแต่ที่
อยู่
เอาเฮ็ดพักแล้วก็ไปอันนั้นแล้วก็มาโคก
อยู่ดิ
อ้อ
อยู่ในเฮือนนั่นเด้เฮือนใหญ่น่ะมองปลูกมันก็
ของกูเนี่ยน่ะเป็นพักอะไรน่ะ
พักกระโดดอ่ะ งามหางาม
เขาก็หาแต่ละนักเจ้าที่สุดนะฮะ
พักไล่นะ
เพิ่มเบิ่ง เอาเอาเพิ่มมาเอาเมื่อใหม่น่ะ ซิม อ่ะ
เฮ้ย
ชิมมึงอย่ากิน
เฮ้ย
กินไหมกินได้ไหม
โอ้ย
มึงชิม มึงอย่ากินชิมมันเหรอ
นี่มอจะกินนะ
กินพลผังว่าชิมนะ
มันก็
ชิม
เห็นเฮาซีมมันก็อยากซิมน้ำ
อะไรขนมพลจีนน่ะดิ
ขนมไทย
โอ้ย
อันฮัดขนมน่ะก็เห็นแต่ผม แล้วเฮานี่ดึงอ้อเฮ้อเป็นปุ่มอยู่
ยังมันพมบ่
อืม หนังไทยอ่ะ
ไปไปหาแขกนะ บัดเงินได้ทงในย่านนี่
เฮ็ดบ่เฮ้ย
ไปแขกไหม โทรมาบอกไปวันนะ
ตัวตำรวจบ้าง
อืม มาแข่งเบิก
โอ้ยมันเข้าลิ้นอยู่คู่มือดูกระทองนะ ในวันนะ
โอ้คือ
ป้าอยากเช่าไปโคห้อยมาแล้วนะ ป้าชมผูก โอ้ยเก้าแล้ว
ผู้เดียว
อืมผู้เด็กแล้ว
ผู้เดียวแหละ
บอกก็ไม่
เออขันเขตนี่นะผู้เดียวแล้ว
ต้องรับไม่หอดแล้วหรอก
เงินบาทเขาเลือน้อยเดี๋ยวนี้น้อย
เงินบาท
ทำเซนไป
สามแสนเก้า
เช้านะว่าเช้านี่เถอะ
สามแสนเจ็ด
ก็ยังแพงแท้
บ่
อยู่อันแกอยู่แต่มันอยู่ตลาดหน้าเนาะสามแสนสาม
ต้องมาเช้า
อยู่เก่ง
สามแสนสาม
สองทีเราเช้านี้นั่น
ร้อยหนึ่งสามสามสิบสามพันเนาะ
อืม
ดู แกงเกาะมันก็แพงเลยสามแสน เฮ็ดมันจะฮอตสี่แสนเนาะ
และ
มาปะเป็น สามสิบสามนะ
และน้ำตลาด และน้ำตลาดน้อยกับไม่ได้เนาะ ไม่หอด
ตลาดหน่อยบ่ได้เด้อแลกกันตลาดหน่อยนี่ลุบลุบ
โอ้ยก็เนี่ย
อ่ะ ตบบ้านเนาะบ่ได้บัด
เขาบอกเอาแล้ว
ของเจ้าของทอแล้ว
มาบ้านมาไปอีก
จักเลย
นะก็ต้องมาเริ่มเรื่อง
มาเด้อกินข้าว
แกงหน่อไม้
อืมประมาณต้องกว่าบาท
อืม
หลังมันเลยบว
เอาปลาลูกเหรอ
นี่นั่นนั่น มาจะเจ้า
แกงหน่อไม้ มา
น้อง ไม่มาแกงไม่มา
ชาวบ้านไม่ได้เวียนนะ
ให้ตึกแฮได้บ้าน
อ้าว
ครับ
แล้วคำพุ่นคำเย็ด นี่บวงนี่มาลูก
จักแล้วตึกแฮ
แล้วคำจี้นั่นนี่แก้แก้
บาทหนึ่งได้แล้วก็เงินมาแน่นี่จะเอาจน
เอามามา
ได้เด้อ
ค่ำ
อ่ะ
ซ้ำเคยได้หลายบาทนี่
เนี่ยเดี๋ยวมันทำมือ
เอาพวกเขาเลย
ไปมาทำ
เนาะ
เอาตรงนี้ทำนะ
ทาง พอบ้านเรื่องทางยาเนาะ
เอ้า
ไอ้บ้า
พี่นี่ก็
พอแล้ว
ยังไหลช่อง
หืม
พี่คนนี้เอาบอก
อืมพอแล้ว ทำแนวพี่น้อง
เป็นไงมาอีก
คนนี้ยัง
อย่าบ่แล้ว
จากเขานึ่ง
เอามาห้ามนะแม่หือ
ว่า
อ่ะคุณไม่เยอะกันไหม
เดี๋ยวคนคนกินไม่ลงแล้วนะ
ตักรอบที่สามเลยพี่น้อง นี่
ลายโพด
น้ำจับถ้วยมาให้แม่ดู เบิ่งเอาน้ำมาเลย ป้าตกก็ให้ดีแต่ใดอย่างนี้นะ
อืม
อยู่ไทยนะโอ้ย
เหินที่ตำมา
เรากินอันนี้แล้ว
โอ้ มาเหินเข้าแม่ป้างนึงตำมาหุ้งพวก
บ้านนอก
นี่เอามานะแม่เอาน้อยสิตักน้ำ
กระตุก
เมิด
มาเด้
มันละมัดเพื่ออะไรอยู่ห่างกูละเกิน
มีแต่กินแต่ตามมาทั่วกันกระเพาะ
ยังละลายอยู่เหรอ
น้ำมันนี่
มากินแต่ลูกชิ้นเขาเลย
อุ้ยเอามาแม่สิตักน้ำมานี่ มันได้บ้าน้ำมานั่นเอามา ตักน้ำมานี่เอามา
เห็นบ่
นั่นเนาะ
เห็นบ่นะ
ในทับมันนี่โน่นเนาะ
มาตามมาหุ้งแล้วอยู่ถึงเชื่อน รักบัวละพานา
เอา
ตาหนึ่ง
คือ ราคาห้าร้อยกับปันเลย
ผมเคยไปเจอว่า
นี่หมามันมาสองพันนะเน่าดิ
ผักบัวละพาน่ะผัดกะเพราผัดอัน
เอานอนว่าไม่ได้เอานอนว่าไปเจอหาคุด
อันนั้นนะหอยน่ะ หอม
อาคุดปูบ่
บุโนบ่
ไม่ได้บอกเรานี่นะ เออแต่ถ้าไม่มาตายจะคือนุ้ย
เขาเป็นบ้าบ้าตัวท่าเขาหูเขาหูจักตัวท่าอยู่เขากะ
วันนี้มีหูจักห้องเออลมพัดเรียกว่า มา มาหาหมอตายบ่มาหาแต่เบยห้องวุ่นวุ่นอยู่
เขากระดักแล้วถ้าสมเมื่อเขาก็
อิ่มได้เย็น
เอาเฮ้
ยังทุน
ไปเอาผ้าห่มขึ้นได้อีร้อยแต่เปนะ
ก็
เอาเงินเปเด้อมันตกแล้วลมพัด
แต่ว่าห้องลูกน้องเพิ่นไปประชุม มาแล้วลูกน้องก็เชื่อมองมันก็ว่าเขาแม่ประชุมก็อันเขาตั้ง
เจ้าเนี่ยไปดีแต่งเฮาเฮ้ยเอานี่ ก็เอาเนี่ยไปดอนนักที่เราก็ได้นะ เจ้านี่ไปแต่งเพิ่นแปดโมงมัน อีกสาวนาทียังไม่เห็นมาแต่ยานหม้อ โอ้ย
ตีแซงนี่เชิญบ้านก็ไม่บ้านใหญ่ผูก
แล้วดีแต่งในบ้านเฮานี่
มันย้ายมาแล้วว่ากับอยู่บ้านเท่านี้
โจมตีนะ
เอาเลยกำลังผ่านอยู่แล้วเอาขวา
มันเป็นที่ฮัตโตแล้ว
เป็นเรา
มันจะอีกมันผ่านอยู่แต่แล้ว
เออหาเจอแต่ที่ทำต้องล่องแต่งแรงเขาเลย
อืม
ว่าเราไปฮอดขับดองล่างบุก
อืม
อ้าต้องขังมันมีว้าว
ดีขนาด
คือรถใหญ่ไปเลยมาแฮะ
ทางบ่ได้ดีแล้วแบบบ้านเฮา
โอ้ยเมื่อยขึ้นโมดนี่นี่แห้วีลูกแม่บานี่นานดิ้งเลย
จ น
ทางมันลงมาแรง
น่ากลัวแล้ว
เอา
ยิ้มให้กูได้
เป็นลูกเขาเลยยังเจอกูกินเยอะนั่นนี่
ฟัง
ปันตอกได้
แห้วลูกได้นี่ได้แห้งมันเมื่อยบาทนี่อะโอ้ย
ไอ้เสียจุกผมมาก็ได้
ไปโกดบาทนี่นะ
หายได้จุกพวกไหม
บอกได้ไอ้จุกผม
มันแรก เขาว่าเงินเนาะ
หมดแล้วเท่านั้นต้องพัก
อัน ค่อยเป็นนะ
เอา
ป้าแม่ป้าเอาอันนั้นเลยนะอย่าง
อือฮึ
นะนะ
วาง ครบหมดนะ มันอยากจะนี่เอาจังหันไปเลย อันจะดีนี่มัน แล้วคืนนี้มันรถแถวเงี้ยวป๋อ โอ้ยเอา
เพิ่นเมื่อแล้วบ่
นั่นนะ
เพิ่น
ยาวิตามินนี่ดีโบบ่อันนี้เอาไปโคตรแล้วมันมันมันนี่แหละมันคาด
มึงอะไรหรอวะ
มันพลังทำงานผิดปกติ
เออ
แล้วเราก็ไม่ได้ว่าว่าคาดเราว่าเป็นโรคนะเอาวิตามินได้ห้าโรค
ถ้าบาบ่ได้อิ่ม
ว่าไปชื่อ
แล้ว
แล้วพี่น้อง
ไป
ทำไมก็แบ
โคตรลงทักมาไว้เอาไปเลยงานคอยเรา
เหมือนแอบนั่นก็ดีแล้ว
เพิ่นไปชื่อไปจักเอายาให้ไอ้น้อย
หาเข็ม
อันนี้ จะได้กินเท่านึงสองเม็ด
อ่ากินเอาไป เหี่ยวคอดท้องคอดใช้มานั่งนี่พอสิบนาที
เออ
นี่แหละ
จนจะเต็มโถคืนนี่นะอ๋อ โถอันนี้
งั้น
แซวๆอยู่พี่น้องเอ้ย
รูดเขาบุญอย่าไปซักมันมันสิบ่เบิดสูดเขาโลด
สดเฮาสดเฮา
เขาโลด
ไปเลยยัง
ก็ตักสามเด้อพุ่นเนาะ
ซักมันบ่เบิดได้เข่าไปซัก
แล้วทำไปเลย
เสื้อผ้ามันจะงั้นประมาณ
ถ้าหมออยู่พุ่น
แน่เอาหมดแล้วเนี่ย
ไปนี่
อุ้ยเดี๋ยวไปเอาจอก
เรียกกันแก้วฮะ
เย็นมาแม่กินได้ไอ้แม่มันจะห้องอีกอ่ะ เดี๋ยวงั้นกินน้ำมันแม่งเฮ็ดเพื่อนี่
แบบนั้นแหละ
จะคือมันเลยไม่ได้
บ้านพี่ป้าได้เอาไปเม็ดรถแกนี่เอาไปอุ่น
อิ่มมาแล้วบ้างนี่บ่อิ่มมาแล้ว
เฮ็ดนำกินนำเลย
มาพอดี
อุ่นนี่เขาเขาน้องนะอุ่น อุ่น
ขึ้นพูดนี่นะ
เขาอีกเขาพูดนะไปกินได้นะ
คืน
ตักน้ำได้ป่ะนี่ ไปตักน้ำมากินหมดนะ เอ๊ะแมงหมาจับหัวเจ้าเฮ้ยค่ะ ต้นนี้น้อยค่ะ
ใส่
ไปกันอย่าพา
แมงมาก็มี
เออ
ไปเถอะ
รักไม่ลูก
ตักน้ำ
ต้นนี้หน่อยซื้อเลขหมาเลยเลขหมาออกก็คือที่ซื้ออีก
อย่าไปบอกพี่น้องนะ ถ้าพี่น้องจะซื้อเลยมา
แมงหมาจับหัวบ่าวไทยพี่น้องเอ้ย
อิ่มมาแล้วบ่พี่น้องอ้าวมานี่
ไอ้ตาดังได้เจ้ามันดีดัง
อ้าวเนาะพี่น้องสำหรับใครมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวมุสนกับบ่าวผู้ไทยเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปหน้าพ่อกับเฮาสองคนคือเก่าสำหรับมื้อนี้บ่าวผู้ไทยขอลาไปก่อน
บ๊ายบาย
บาย